ยายจะมาเก็บ ก้านฟัก พี่น้องคะ นี่ ติดใจ เดี๋ยวจะไปต้มน้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าซาวแจ่ว กินเมื่อวานซื้อเห็ดมานะคะ เนาะ จะเอามาปวก ฝรั่งบอกว่าให้ตัดใบทิ้งบ้างมันเยอะ เอาตัดไปกินแล้วก็เข้าทาก่อนเนี่ย เฮ้ย <laughs> มารอเบิ่งกันเด้อ แซ่บเสยพะนะ หอมฟักทองคุณเอ๋ยไอใบฟักเนาะยอดฟัก นี่ คนอดคนยากหากินไปทั่วบ่พี่น้อง <laughs> ของที่ไม่เคยกินก็กินได้นะคะแต่ก็จะมีต้นตอเนาะจากคนทำให้เราดูนะคะพี่น้องขา เนี่ยออนเสยแซบเสยพะนะ อยู่เมืองนอกเขาอยู่เมืองไทยเขาก็ ปลูกหลายเนาะ กินแต่ยอดกินแต่ดอกกินแต่พาง มาอยู่นี่ เห็นน้องเขาทำในช่องนะคะแต่พี่ปองก็บอกอยู่นะว่า ตัดใบก้านมันเยอะ ดีกว่าทิ้งเปล่า เอาไปแกงส้มนะได้ยินพี่ปองพูดอยู่ ก็ได้ดี ยายจ๋าก็ลองติดใจแม่ แต่อันนี้จะไปเหมือนแกง ต้มน้ำปลาร้าใส่เห็ดนะ ทุกคน เอ้ย เดี๋ยวจะโดนดราม่าโอ้ อดยากปานนั้นกินก้านฟักทองเขาที <laughs> อย่าสู่ดราม่ากันเด้อ ลองเบิงยายลองให้เบิงแล้วก็ไปลองเบิงมันกินได้บ่นะ อุ้ยฮ้อนอ่ะ แดดเปรี้ยงๆเลย กินได้ก็ลองเบิงเด้อผัดน้ำมันก็ทาอีได้อยู่เด้อแต่ยายจ๋าจะไปต้มลงน้ำปลาร้านะคะ ซื้อเห็ดมา2 แพ็คเมื่อวาน ก็จะซดเหมือนแกงเห็ด ใส่อย่างเงี้ย พอมานั่งอยู่ตรงนี้ เจ้าหมาก็จะมากวนแล้ว นะทุกคน แต่ก็ต้องลอกให้หมดนะคะมันจะเป็นคนๆก็อย่า เอาจนเกลี้ยงเกา มันก็จะเหลือแต่ป้องอ่อนๆข้างใน เอายอดนี้หน่อยดิ พูดถึงยอดยังกินได้ไม่ยาว อุ้ยอันนี้เสียดายนี่ ไปตัดเอาตรงยอดน้อยเขา มันไม่เห็นออกดอกเลยงามแต่ใบ นะทุกคน ไม่ออกลูกเราก็กินยอดเนาะ ว่ากันไป ปลูกฟักทองปีแรก นี่แหละค่ะ ชีวิต <laughs> นี่